ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยากกินนะคะเนาะก้อยกุ้งนะคะ อยากกินก้อยกุ้งนะคะแซ่บๆนะคะเนาะ อยากกินก้อยกุ้งนะคะเนาะ ก็เลยทำก้อยกุ้งนะคะ วันนี้ กินก้อยกุ้งนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปเนาะค่ะเนาะ ใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่พริกป่นนะคะเนาะ ใส่ไม่เยอะนะคะ เราไม่กินเผ็ดเนาะค่ะเนาะ อ่า พริกป่นลงไปนะคะ อืมก็เติมด้วยนะคะเนาะ คุณชูรสนะคะเนาะ บีบมะนาวลงอีกนะคะ บีบมะนาวลงอีกนะคะเนาะ อืม แล้วก็ใส่มะกอกลงค่ะ อืม ใส่มะกอกลงอีกเนาะค่ะเนาะ อืม คลุกคลุกนะคะเนาะ ใส่มะกอกนะคะ อืม กอกแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลง น้ำปลาลงไปนะคะเนาะ อืม อืม แซ่บๆด้วยกันนะคะทุกคน ใส่แล้วนะคะเนาะ อืม ก้อยกุ้งนะคะ อืมไม่ทราบว่าได้ไหม อือหือ แซ่บครับ แซ่บแน่ค่ะ อืม อ่า ใส่กุชูอีกหน่อยนะคะเนาะ อืม ก็โรยแล้วค่ะเนาะ โรยหอมนะคะ ก้อยกุ้งแบบบ้านๆเนาะค่ะเนาะ อืม แซ่บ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 นำกันเลยค่ะเด้อ ก้อยแบบง่ายๆ กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ ก้อยกุ้งใส่มะกอกนะคะเนาะ อืม กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ ใส่นะคะเนาะ แซ่บๆนะคะ เรียบร้อยนะคะเนาะ จัดจานนะคะทุกคน อืม จัดจานนะคะ ใส่จานแล้วนะคะเนาะ อืม ใส่แล้วเนาะ เรียบร้อยนะคะเนาะ คราวนี้ก็ใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ แซ่บแซ่บนะคะวันนี้ มาเด้อค่ะเด้อ เราก็ปรุง นี่ก็คือมะกอกนะคะเนาะ อันนี้ก็มะกอกใส่ด้วยนะคะ ก็แซ่บหลายเด้อค่ะเด้อ อืม ทุกคน อร่อยมากนะคะทุกคนวันนี้ อืม อืม ใส่แล้วนะคะเนาะ ทอบๆไว้นะคะ แซ่บๆนะคะ มีเติมด้วยมะกอกนะคะเนาะ ใส่มะกอกลงไปก็แซ่บ ก้อยกุ้งนะคะ ก้อยกุ้งนะคะเนาะ แซ่บๆด้วยกันนะคะทุกคน จัดจานเรียบร้อย